เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยผมก็กลับมากับ Dragon Quest Hero นะฮะก็จากคราวที่แล้วเรา ยังคงอยู่ที่เมืองใต้บาดาลนะครับผม <laughs> ซึ่งผมก็หัวร้อนนะฮะก็เล่นไปหลายรอบเลยกว่าจะผ่านตรงนั้นได้นะฮะ โอเคผมก็ไปนอกรอบมานิดหน่อยนะฮะเลยได้ไอเทมชิ้นนี้มานะครับ Miracle Sword นะฮะเป็นดาบที่ มีพลังโจมตีถึง77พลังโจมตีถึง77หน่วยนะฮะแล้วก็ มี Recovery Heal แล้วก็ Attack บวก 3.0% นะครับผมเป็นไอเทมที่ไม่มีขายในร้านค้าทั่วไปนะฮะ ซึ่งต้องซื้อต้องหาเหรียญมาจากการทำอีเวนต์นะครับผมจากการใช้ Summon Monster <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะการใช้ Monster นะฮะแล้วก็ไปแลกเหรียญจาก คนนี้นะครับ จากเหรียญคนนี้นะฮะผู้หญิงที่ใส่หมวกสีเขียวเนี่ยนะครับผมแล้วก็มา เนี่ยฮะมันจะมีรูปเหรียญดาวตรงราชาตัวเตี้ยตัวแคะเนี่ยนะผม เนี่ยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่30 medal นะฮะ เนี่ยผมก็เลือก Miracle Sword ไปแล้วก็สวมใส่ให้กับลูเซียสนะครับผม ก็ถือว่ามันเป็น ไอเทมที่มันมีความสามารถเหนือกว่าไอเทมทั่วไปนะครับผมอีกระดับหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มตรงนี้เลยฮะ เรายังอยู่กันที่เมืองนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่เข้าไปทำ quest ไม่ได้เนี่ยผมให้แนะนำว่าไปรับ quest ภารกิจที่ 1ถึงภารกิจที่5นะฮะแล้วก็ทำให้สำเร็จนะครับผมซึ่งก็จะเข้ามา ในจุดนี้ได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะ ก็ลองไปทำดูนะ quest ก็รับกับผู้หญิงที่ เป็นใส่ชุดหมวกสีน้ำสีเหลืองๆอะนะฮะผมไม่แน่ใจกันว่าใช้สีนี้หรือเปล่า ก็ถึงจะเข้ามาทำได้นะตอนแรกผมก็งงอยู่แหละผมไปนั่งอ่านพวกกระทู้ใน Facebook มานะผมว่ามันต้องผ่านยังไงยังไงนะผมเลยมานั่งลองทำดู มันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องทำ quest ที่เราไม่ได้ ทำทิ้งไว้อะทำให้สำเร็จไม่งั้นก็เข้ามาไม่ได้นะฮะ ดูเหมือนตอนนี้ลูเซียสพวกลูเซียสจะเข้ามาในจุดใจกลางของเมืองได้แล้วนะครับ
あれ、ここ通れないわ。
ดูเหมือน
待って、
จะมีแค่ลูเซียที่เข้าไปได้คนเดียวนะฮะ
わしらはここで待つとしよう。
อาจจะเป็นการทดสอบอะไรสักอย่างหรือเปล่า
この部屋に入れるのは光の一族だけのようじゃ。
เป็นคำบอกเล่าของเทพีแห่งแสงนะฮะ ที่ว่าต้องมีผู้กล้ารับการทดสอบบางอย่างนะครับ เพื่อคู่ควรกับการได้พลัง ในการ ปราบมังกรดำหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
待ちかねたぞ、光の子よ。
นี่ฮะ
我に力を示せ。
เป็นมังกรขาวนะครับ
さもなくば、ここがそなたの墓場となろう。
随分と荒っぽい試練だな。だが、完璧に乗り越えてみせる。あいつを取り戻す。力を得るために。
เป็นมังกรขาวฮะ ดูเหมือนเราต้องรับการทดสอบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแล้วตัวคนเดียวด้วย
よし、作戦通りに。
ต้องดูการเคลื่อนไหวดีๆฮะเมื่อไม่มีเพื่อนช่วยแล้ว โอ้ยเริ่มมากระโดนเขาแล้ว โอ้โห นี่ขนาดผมได้ Miracle Sword มานะ นี่ถ้าเป็นอาวุธธรรมดานี่อาจจะโจมตีไม่ค่อยเข้าฮะ ต้องดูการเคลื่อนไหวดีๆฮะเพราะว่าเราตัวคนเดียวด้วยไม่มีพวกพ้องช่วยฮะ โอ้ย แต่ก็ถือว่าโจมตีเข้าบ้างนะครับผมไม่ถือว่าโจมตีไม่ได้เลยนะฮะ อายะมันปล่อยสายไฟกันฮะ โอ้ย คนต้องสแลปไป โอ้โหโจมตีแทบไม่เข้าแล้วท่านผู้ชมครับ มีโถตรงนี้อยู่เห็นอยู่แวบๆฮะ ต้องดูก่อนครับว่ามันจะโจมตียังไงฮะ โอ้ย มันทิ้งจังหวะแป๊บนึง โอ้ยโดนไปทีครับ โอ้ปล่อยเป็นสายปล่อยเป็นสายฟ้าออกจากปากฮะ
うん。この程度か。そなたの全力は。まだだ。
ก็รู้นะว่า
まだ足りぬ。我に示せ。
โอ้ยโดนไปทีฮะโอ้ย
さらなる強き意志を。
望むところだ。必ず打ち勝ってみせる。
ต้องใช้ Healing Stone 1 เม็ดนะฮะ
この試練に。
ไม่ได้กินหรอก พูดยังไม่ทันขาดคำโดนไปที โอ้ยโดนไปทีนึง โอ้ครับต้องระวังฮะว่ามันจะ ขึ้นอยู่ข้างบนแล้วมันทำอะไรได้ โอเคหลบฮะ ตรงไหนที่มีแสงขึ้นตรงพื้นนี่รีบแดดหลบให้ไวครับ กระตุกนิดหน่อยครับโอ้ยเมื่อกี้พื้นใหญ่ๆนั่นเป็นสายฟ้ายักษ์ครับต้องหลบให้ไว มันลงมาแล้ว โอ้ตีไม่เข้าเลยฮะขนาดใช้ Flame Slash อุ้ยหลับตาอย่างนี้เสร็จฮะ ต้องรีบโจมตีให้ไวเลย
うん、
ใช้ Healing Stone อีก 1 เม็ดครับ
悪くない。我が試練に挑むだけのことはある。
ตอนนี้โจมตีไปครึ่งรอดนะฮะ
あいつを救える力が得られるなら、
กายล่างก่อนเลย
俺はどんな試練も乗り越えてみせる。
เพราะว่าตอนเรากายล่างนี่มันจะทำอะไรเราไม่ได้ฮะ
覚悟だ。
เหมือนเป็นการอมตะชั่วคราว
ならば見せてみよ。そなたの渾身の力を。
ช่วงนี้ต้องใช้เวลาใช้พลังให้คุ้มค่าฮะ อุ้ยมันกระโดดหลบหรือเปล่า เสียดายนะท่านผู้ชมครับ อุลตราเบส
ギガブレイク。
โอ้ไม่โดนด้วยประเด็น มันขึ้นไปอยู่ข้างบนซะงั้น ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาฮะอย่าขาตายเด็ดขาดครับ เตรียมตัวแดดหลบให้ถูกฮะ ตรงนี้มันถือว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ไม่ได้กินฮะ โอ้โหยักษ์ใหญ่ถ้าเป็นไฟฟ้าใหญ่ๆนี่ใช่แน่นอนครับ โอ้ช่วงคำรามแม่งตกใจนั่นไงโดนไปที โอ้ยเป็นสายฟ้ารอบตัวฮะ Final Slash ไอ้ Flame Slash ไป โอ้ยหลบฮะ โอ้ยโดนไปที แน่สายฟ้างี้จับทางถูกฮะไม่ได้กินหรอก โอ้โหเมื่อกี้หลบห่างได้ไวมากครับ เรียบร้อยครับ โอ้ถึงขั้น achievement ขึ้นเลย โอเค
光の子よ、その力と覚悟、確かに見届けた。
認めよう。そなたが一族の力を
ตอนนี้ดูเหมือนจะได้พลังอะไรบางอย่างเข้ามาหรือเปล่าครับ
受け継ぐべきものであると。それは真なる光の力。どのような深き闇も明るく照らし、消し去ることができよう。
真なる光の力。
พลังแห่งแสง
これであいつを救える。
うん。うん、うん、うん。ここが試練の
โฮลูล่า
光の一族の聖域か。なるほど。強き光の術で守られているようだ。
เหมือนจะเป็นนิมิตนะฮะ เป็น
だが、
ほら、
ほら、
この通り。
この通り。
เนี่ยตัวจริงไม่ซีดขนาดนี้ฮะ
光の者の肉体を利用すれば、侵入はたやすいということだ。
その声、ヘルムード。
เวลาโก้
そうか、あいつを闇に染めた目的は
แต่เสียงนี่ใช่มันเลย
これだったのか。
すべては我が計画のうち。
เสียงมันใช่เลยฮะ แต่มันอยู่
貴様が一族の力を継承してしまっていたのは、わずかながら誤算であったが、それも貴様をこの場で始末し、光の腕輪を手に入れさえすれば同じこと。我が計画に何ら狂いはないのだ。
ในร่างของโอลูล่า เส้นเลือดนี่ขึ้นบนใบหน้าเลย
そういうわけだ。貴様には消えてもらうとしよう。大事なものに打たれる絶望を味わいながら、
ตาแดงก่ำ
果てるがいい。
เจ้าจะต้องตาย นะฮะแล้วก็มีออร่าสีดำคลุมตัวไว้ครับ
戦うしかないのか。
今こそ授かりし力を使う時、その一撃に光をまとわせ、闇にとらわれし光の子を解き放つのだ。
กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้สีดำๆฮะ
助けてみせる。必ず。
เอาละครับใจมาฮะท้าทายครับ
なあ、俺だ。
กลายเป็น
本当にわからないのか。
ดาร์กไลน์อะไรสักอย่าง
いつとはこんな形で戦う日が来るなんて。
น่าจะง่ายกว่ามังกรขาวเมื่อกี้ฮะ โอ้ย ต้องลองวางให้ดีว่ามันจะแวบไปทางไหนฮะ นั่นโอ้ยังไม่ทันขาดคำโดนไปทิ้ง โอ้โหช่วงหลบนี่ก็ต้อง โอ้โหได้ไกลล่างมาก็ต้องใช้เลยฮะ ใช้คุ้มครับ จะไปไหน เห็นนั่นน่ะ อยู่ในสภาวะ อมตะชั่วคราวเลยฮะ
感じる。あいつが苦しんでる。待っててくれ。今助けてやるからな。
เฮ้ย โอ้โหช่วงมันกำลังหนีเลยครับท่านผู้ชมครับ เจอกินเก้าเบรกหน่อย โอ้โหเต็มๆครับท่านผู้ชมครับ ช่วงมันกำลังมึนงี้เราต้องหิวเลือดก่อน โอเคมันจะทำอะไรมัน เฮ้ยเหมือนพลังความแข็งแกร่งมันจะเพิ่มขึ้นฮะ โอ้ย โอ้โหมันฟันเป็นคลื่นเงาดาบแล้ว แน่ยิงพลังออกจากฝ่ามือเป็นฟอร์สเบสหรือไง
もう少し、もう少しだ。絶対にお前を取り戻す。
นี่เฟรมสแลชไปทิ้ง เอา Inferno Slash ไป แม่งดันวาร์ปหนีซะงั้น ช่วงมันชาร์จฮะต้องรีบวิ่งไปอยู่ข้างหลังมันครับ นั่นเห็นไหมแม่งมันปล่อยเป็นคลื่นเงาสีดำฮะ อย่างเกมซึงาเทนโซของอิจิโกะเลยครับ ตัวนี้สู้ง่ายกว่าตัวมังกรขาวนะครับท่านผู้ชมครับ พยายามจับจังหวะให้ดีนี่ไม่มีอะไรเลยฮะไอตัวมังกรไอตัวเงาดำเนี่ย โอ้ยกูยังไม่ทันขาดคำเลยโดนไปทิ้ง สวนดิ เอา Inferno Slash ไป โอ้โหเลือดเหลือติ่งเดียวแล้วครับ หลบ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 การโจมตีของมัน ไม่โดนเอา Inferno Slash ไป เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เฮ้ยเหมือนออรูล่าจะกลับมาเป็นคนเดิมแล้วฮะ
あれ、私は一体。
世界樹の調和の祭壇で俺を助けようとして闇に囚われたんだ。
ดูเหมือนเธอจะโดน
すまない。
เวลาโก้ควบคุมจิตใจไว้นะฮะ
俺のためにお前は。
そっか。思い出したわ。ぼんやりとだけど、闇に囚われていた間のことも。ありがとう。助けてくれて。
いや、礼を言わなきゃならないのはむしろ俺の方だ。戻ってきてくれてありがとう。
何恥ずかしいセリフ言っちゃってるのよ。
いや、
ほら、みんなが待ってるんでしょ。もう行かなきゃ。
ああ、そうだったな。だがその前に一つだけ確認しておかなきゃならないことがあるんだ。光の番人、ここに光の腕はないのか。光の女神から海底神殿にあると聞いてきたんだが。
知らぬな。我は試練を与えし者。光の腕輪の所在は我の関するところではない。光の者よ、そなたは一族の力を見事己のものとした。行くがよい。そなたの求めしことをなすために。
โอเคครับประตูเปิดแล้วครับ
扉が開いたわ。
二人一緒に出てきましたよ。ということはつまり、
ในสุดก็ช่วยโอโรล่ามาจนได้ฮะ
おそらく一族の力を手に入れたんだろう。そしてあいつも元に戻ったということだな。
うん。
よかったですね。
よかった。突然この子が現れて扉の中に入っていっちゃったから心配してたのよ。これでようやく。
おーい、みんな。
ยังกลับมา
って、あれ、試練は終わったんでゲスか？
ヤンガス、あんたどこ行ってたのよ。まさか昔の血が騒いで宝探しでもしてたんじゃないでしょうね。
<laughs> 光の腕輪とかいうお宝があるって言うんで、つい。
試練の間に光の腕輪はなかった。見つけたのか？
まさか、そんなことよりほら、隠れてないで顔を出してゲスよ。
เจ้าแมงกะพรุนใส่มงกุฎนะ
ホミロンだな。
おお、突然姿が見えなくなったゆえ心配しておったのじゃぞ。一体どこへ行っておった？
僕、逃げ出したんだよ。パパから聞いてたことや、大事にしてた冠が本物だって信じられなくなったから、怖くて。そしたら、いつの間にかここにいたんだ。ここはパパとの思い出の場所だから。
隅っこで寂しそうにうずくまっているところを見つけたんでガス。
でも、一人ぼっちじゃ、やっぱり寂しくて。僕、みんなと一緒にいたい。弱虫でも役立たずでも一緒に戦いたい。だから、もう一度仲間にしてくれる？
ちょっといなくなったくらいで、俺はお前を仲間じゃないと思ったりしないぞ。それに、お前は小さい時からの友達だし、つまり、その、もっと言うとだな、その。
もう、こんな時まで長いんだから。おいで、ホミロン。一緒に行きましょう。これからもずーっと。
โอเค ได้ achievement ขึ้นมาด้วยฮะ เป็นรูปมังกรสีขาว โอเค เราก็กลับมาที่ป้อมปราการสตอนโคครับ
やったわ。
ในสุดเราก็ได้ออโรร่ากลับมาเป็นพวกฮะ
ああ。はあ。よし。
もう。ねえ。
โอเค ก่อนอื่นนะฮะ วิ่งไปดูอาวุธก่อนครับ
よく来たな。
ต้องมีอะไรที่ออโรร่าใส่ได้มั้งฮะ นี่ครับ จัดให้เลยฮะ
ほらよ。
นี่ครับ ของใหญ่ฮะ ของแร แล้วก็ จัดนี่นะครับ
ほらよ。
แล้วก็ขายของที่เหลือที่ไม่ได้ใช้นะฮะ เพราะว่าเก็บไปแล้วก็คงไม่ได้เอามาใช้อะไรละ ไม่มีเหรอ ไม่มีก็ช่างมันฮะ
また来てくれよな。
โอเค ตอนนี้กี่นาทีแล้ว2 นาที 21โอเคก็ เดี๋ยวไงผมขอตัดอีกทีนึงแล้วผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมว่าเป็นยังไงต่อฮะหลังจากที่เราช่วยโอโรล่ากับ เจ้าแมงกะพรุนตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ